สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่สันกำแพง รู้หรือยังคะว่าสันกำแพงมีสวนดอกไม้ รู้หรือยังว่ามีบันไดสวรรค์ และรู้หรือยังคะว่ายังมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่ไม่เคยรู้และไม่เคยลองอยู่ที่สันกำแพงนี้ งั้นเราลองไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เชียงใหม่นะคะ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีคาเฟ่และน่าเที่ยวเยอะมาก และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่น่าสนใจมานั่งชิลๆกับชะพูลิน ฟู้ดแอนด์คาเฟ่นั่นเองค่ะ คาเฟ่ที่มีวิวเขียวสุดตา บางช่วงก็มีทุ่งดอกปอเทือง หรือนาข้าวเขียวๆ และวิวภูเขาสลับซับซ้อนสวยงาม ดูแล้วสบายตา บางวันเราอาจจะเห็นบอลลูนลอยขึ้นท้องฟ้าทำให้มีสีสันสวยงามไปอีกแบบเลยนะคะ เมื่อมาถึงที่นี่นะคะ อันดับแรกแนะนำให้ไปจองคิวถ่ายภาพบันไดสวรรค์ไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะที่นี่จัดคิวให้ขึ้นถ่ายภาพ โดยเสียค่าคูปอง คูปองละ ห้าสิบ บาท ถ่ายได้ ห้า นาที ถ้าอยากถ่ายมากกว่า ห้า นาทีก็สามารถซื้อเพิ่มได้เลยนะคะ เรายังสามารถนำคูปองไปเป็นส่วนลดค่าอาหารและเครื่องดื่มได้ ระหว่างรอสามารถเดินเล่นถ่ายภาพอย่างจุดอื่น บันไดค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะคะ น่าจะสูงกว่าทุกที่ที่มีบันไดแบบนี้ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะทางร้านเขามีระบบ safe ที่ดี มีตาข่ายรองรับกันไว้เผื่อพลาดตก และเมื่อเราขึ้นไปสูงสุดของบันได เราจะเห็นวิวของคาเฟ่ ทั่วทั่วบริเวณหมดเลยนะคะ ระหว่างรอเราสามารถเดินถ่ายทุ่งดอกมาการเร็ตซึ่งเป็นทุ่งเล็กๆ อยู่ติดกับบันไดสวรรค์ กลางทุ่งมีรังนกบาหลีให้ได้โพสท่าถ่ายภาพ และสามารถนั่งเล่นบริเวณซุ้มกลางทุ่งนา มีกระต๊อบให้เราได้นั่งพักได้แบบสบายๆ และยังมีชิงช้าให้เราแกว่งเล่นอีกด้วย กินลมชมวิวสุดๆไปเลยค่ะ และที่แห่งนี้ยังมีทางเดินไม้ไผ่แบบญี่ปุ่น สามารถถ่ายรูปสวยๆ เก๋ๆ ชิคๆ อัพลงบนโลกโซเชียลได้อีกนะคะ และยังมีชิงช้าให้เราแกว่งเล่นอีกด้วย กินลมชมวิวสุดๆไปเลยค่ะ และที่แห่งนี้ยังมีทางเดินไม้ไผ่แบบญี่ปุ่น สามารถถ่ายรูปสวยๆ เก๋ๆ ชิคๆ อัพลงบนโลกโซเชียลได้อีกนะคะ
ที่สำคัญที่แห่งนี้สามารถให้อาหารน้องช้างได้ด้วย น้องชื่อว่าน้องเสถียร ราคาอาหารของน้องช้างจะอยู่ที่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ใครที่แวะชะพูลินสามารถให้อาหารน้องได้นะ น้องน่ารักมากเลย และนอกจากเป็นคาเฟ่และแหล่งท่องเที่ยว ที่แห่งนี้ยังมีห้องพักให้พักอีกด้วย ซึ่งอยู่ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อคืนเท่านั้นเอง สามารถพักได้สองคนต่อห้องราคานี้ยังไม่รวมอาหารเช้านะคะ ถ้ารวมอาหารเช้าจะเพิ่มอีกแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ หลังจากที่เราถ่ายรูปกันมาเหนื่อยแล้ว เราก็จะมาแวะพักที่คาเฟ่กันค่ะ ส่วนของร้านอาหารที่ให้บริการทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาวแบบจานเดียว และของหวาน สำหรับอาหารและของหวานที่เราได้สั่งทางร้านไปนะคะ ก็จะมีซีซ่าสลัด ต้มยำกุ้ง คาโบนาร่า ข้าวผัดกุ้ง ของหวานก็จะมีเค้กช็อกโกแลต และเครื่องดื่ม เช่น ชาเขียว และสมูทตี้ผลไม้ต่างๆ เห็นแล้วใช่ไหมว่าสันกำแพงไม่ใช่มีแค่ร่มบ่อสร้าง ยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่คาดคิด อย่างเช่น สถานที่ท่องเที่ยวชะพูลินคาเฟ่ สถานที่ที่มีบรรยากาศสดชื่น อากาศร่มรื่น มีอาหารอร่อย มีบันไดสวรรค์ให้เราได้ถ่ายรูปแบบเก๋ๆ ชิคๆ มีสวนดอก ไม้ มีภูเขา มีทุ่งนาให้เราได้ชมกันอีก และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนอย่าลืมมาเที่ยวที่เชียงใหม่กันนะคะ และอย่าลืมมาแวะเที่ยวที่ชะพูลินกันด้วยนะ